เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Campus Variety นะคะ พร้อมกับเรื่องราวสนุกๆค่ะ แล้วก็คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่น่าสนใจนะคะสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะ เป็นสัตว์ที่ตัวสูงที่สุดในโลกเลย คอยาวๆค่ะ ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยทุกคนจะต้องร้องอ๋อกันเลยทีเดียว นั่นก็คือ giraffe นั่นเองค่ะ ยีราฟเนี่ยนะคะถือว่าเป็นสัตว์ที่สูงที่สุดในโลกเลย แล้วเขาก็มีคอยาวๆ ลองทายดูสิคะว่ายีราฟมีกระดูกคอทั้งหมดกี่ข้อ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะยีราฟมีกระดูกคอเพียงแค่ 7 ข้อนะคะ เท่ากับคนเลย เพียงแต่กระดูกคอของยีราฟเนี่ยนะคะมีความใหญ่แล้วก็ยาวค่ะ ยีราฟเนี่ยนะคะเป็นสัตว์ที่มีคอยาวมากเลยนะคะ ในการลำเลียงเลือดของเขาเนี่ยนะคะไปเลี้ยงสมองเนี่ยนะคะเขาจะต้องใช้ความดันเลือดที่สูงมากเลย ความดันโลหิตเนี่ยนะคะภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า blood pressure เพราะฉะนั้นเนี่ยหลอดเลือดแล้วก็หัวใจของยีราฟมีความแข็งแรงมากเลยนะคะ หัวใจของยีราฟเนี่ยนะคะมีน้ำหนักถึง 15 กิโลด้วยกันค่ะ
มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
คอที่ยาวของยีราฟเนี่ยนะคะมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ อย่างแรกนะคะมันสามารถที่จะกินยอดไม้ รวมทั้งสังเกตศัตรู แล้วก็ใช้คออันแข็งแรงของมันเนี่ยนะคะในการฟาดฟันเพื่อเป็นการชิงรักหักสวาท ชิงรักหักสวาทภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า soap opera ฟาดกันแรงขนาดนี้นะคะก็กลัวเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทกันจังเลยนะคะ ในการต่อสู้ของยีราฟเนี่ยนะคะมันจะมีเทคนิคที่เรียกว่า neck skin contest นะคะก็คือเอาคอเนี่ยนะคะมาฟาดกันเลยนะคะ ยีราฟก็เป็นสัตว์ที่มีศัตรูเหมือนกันนะคะ ซึ่งศัตรูภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า enemy ถ้าต้องการที่จะใช้คำว่าศัตรูตัวฉกาจภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า formidable enemy ศัตรูตัวร้ายศัตรูตัวฉกาจของมันก็คือสิงโตนั่นเองค่ะ แต่ก็ใช่ว่าสิงโตเนี่ยจะสามารถที่จะล้มยีราฟได้เสมอไปนะคะ เพราะว่ายีราฟของเราเนี่ยนะคะก็มีไม้เด็ดเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือลูกถีบค่ะ โอ้โหถีบกันทีนะคะ ถ้าสิงโตไม่เป็นมวยเนี่ยก็มีสิทธิ์เนี่ยนะคะที่จะถูกยีราฟล้มได้เหมือนกันค่ะ จีราฟเป็นสัตว์ที่มีการนอนน้อยมากเลยค่ะ จะนอนอยู่ที่ 30 นาที เป็นการงีบหลับซะมากกว่า งีบหลับนะคะภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า take a nap ถ้าเป็นจีราฟเด็กๆเนี่ยนะคะ ก็อาจจะใช้วิธีการนั่งสับประงกค่ะ นั่งสับประงกเนี่ยค่ะภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะใช้คำว่า take a nod
ถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมด
ทุกวันนี้นะคะจำนวนของจีราฟลดลงมากๆเลยค่ะ ก็เลยมีการรณรงค์ที่จะอนุรักษ์จำนวนจีราฟเอาไว้นะคะ จนกระทั่งได้มีการกำหนดค่ะ ให้วันที่ 21 มิถุนาเป็นวันจีราฟโลกนะคะ เพื่อต้องการให้คนเนี่ยตระหนักแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์จีราฟค่ะ ก่อนที่จีราฟจะสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้ค่ะ ในทุกๆตอนนะคะ รับรองว่าจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เมาคีดังครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด